สบายดีจ้า สบายดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอน สวัสดีตอนเย็นด้วยนะคะ แดดหักกะอ่อนพี่น้อง สิมาหาเอาฝุ่นใส่ฟัก ฝุ่นไปใส่ผักอีกก่อน ต้องบำรุงผักใหม่แล้ว รื้อ รื้อโต๊ะเก่าถิ่มแล้ว อยู่ที่คอกวัวของอ้ายนั่นเอง บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปก็บ่มีคนเบิ่ง ถ่ายเมื่อยซื่อๆ บ่มีรายได้ ถ่ายไปเรื่อยๆ นี่แหละจ้า พอบ่เหงาติ งัวเพิ่นมีประมาณสิบโตนี่แหละ แต่นางก็มาเอาตลอดฝุ่น เอาไปใส่ผักนะคะ ให้มันสวยขึ้น ว่าสิเซาถ่ายคลิปละล่ะ เฮ็ดเกษตรกรได้ ปลูกนั่นปลูกนี่ไปละพี่น้อง สงสารได้เก็บได้กำ มันหลอกคือบ่เอาขี้ไก่มาใส่ คือบ่เอาขี้ไก่มาใส่ว่าซั่น โอ้ย ข่อยย้านไห้ เพราะว่าขี้ไก่มันมักมีแบบว่า มีมัดมีไห้หั่นนะ เอามาใส่ผักบุ้ง <coughs> ตัดแล้วมันแตกใหม่พี่น้องกำลังแตกใหม่ กำลังแตกใหม่ผักบุ้ง ว่ามันแก่แล้วครับก็ตัดยอดมันออกแล้วก็ป่งขึ้นใหม่ ตอนนี้กำลังแตก กำลังแตกยอด ใส่ฝุ่นเยอะๆจะได้สวยนะคะ เติมฝุ่นเติมปุ๋ยให้พริกซะหน่อยจะได้กินแล้วพี่น้องนี่ หมากดกดกกำลังแตกหมากพวก พริกภูเขากำลังสวยงามกำลังได้กินจ้า ส่วนผักก็กำลังงามส่วนผักหอมนะนางลื้อ มันแก่แล้วลื้อออกเบิดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่บำรุงใหม่ให้มันขึ้นใหม่ ส่วนผักบุ้งก็ตัดใหม่นะคะ อันนี้ผักบุ้งกำลังตัดใหม่ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่สัตว์บุบๆขึ้น แล้วก็ ฟักทองหากระปลูกใหญ่ไวขนาด ต้นมะเอื้อนั่นเอง หากระปลูกนะคะนี่ ส่วนแตงโมก็เริ่มออกดอกแล้ว กำลังเริ่มออกดอก จักว่าจะได้กินอยู่บ่จักเนาะ เฮียนปลูก กำลังเริ่มออกดอกพี่น้อง อักเบิ่งใบเพิ่นคือสีอยากกุดกูด แล้วมันเป็นแนวนี้ อ๋อแมลงนี่มาลงอีกแล้ว ต้องไปหาแนวมาฉีดอีกก่อน แมลงอยากลงไปหาแนวมาสีด เบิ่งฝั่งนี้มีแมลงอยู่บ่วะ โอ้ย มีดีว่ะ หาแนวมาสีดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสิบ่ได้กินค่ะ ปลูกอันนี้มันสิมีศัตรูพืชเนาะ พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามเด้อจ้า สิไปหาแนวมาสีดแมลงก่อน แมลงลงแตงโมผู้ขาแล้วค่ะ แล้วก็สิไปหดผักค่ะพี่น้อง แล้วก็สิพักผ่อน <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อจักสิถ่ายอิหยังพี่น้อง ถ่ายก็บ่มีคนเบิ่ง เซา สิเซาถ่ายแล้วแหละ ปลูกผักปลูกหญ้าไปเรื่อยๆแหละจ้า จุกๆแจ๊กๆ ฮอยบักแตงโมมันเกิดกระจุกกระจิกเฮากินเนาะ มันหลักแถวนี้ขี้ดินทรายมันบ่งามดอก โอเคครับพี่น้องครับ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่ยังดูยังเบิ่งอยู่เด้อจ้า พันคนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สบายดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ